ก่อน
ครับแจม
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับกับน้องโชกุน
อะไร
มื้อนี้พาพี่น้องมานาค่ะ พาหลาน มาไอ้ ซองเบิงแม่ไอ้ ลูกสาวข่อยมันไอ้หยอดน้ำกรดเขามากรีดแต่เช้าๆแล้วก็อีโพ เดี๋ยวสันค่ะ ยางเลยพี่น้องนี่ มากรีดแต่ตีสามครึ่ง เอาไปขายแล้วรอบนึงบางหัน โชกุนนั่งถ่ายนี่เด้อลูกเด้อ
เงินมา
เอาบายบายก่อน บายนั่งเล่นนั่งเล่นอยู่หัน เมืองตูนค่ะ มาเบิ่งลูกสาวอัน ผสมน้ำกรดก่อนนางว่า อันเด็กพี่น้อง ยางก็เดียว ไหลเพื่อสิได้พี่น้องไม่ได้ง่ายๆเด้ เดี๋ยวพี่น้องผสมกันดิผสมใส่อย่างเป๊ะ
ผสมใส่น้ำนี่แหละ
ผสมน้ำเปล่าใส่น้ำกรด
อืม
ไม่ได้ใส่หลายป่ะ
บ่
ต้องระวังเลยพี่น้องกับน้ำกรดนี่ น้ำเปล่าได้ผสม หยอดเบิดนี่เบิดจักขวดป่ะนี่น้ำกรด
ขวดสองขวดเกือบสองขวดนี่ละ
ถ้าว่าไอ้แต่ละรอบไหมที่มาหยอด
ขวดกว่าๆ
พอผสมปลาไว้เลย พี่น้องน้ำกรดเลยเนี่ย นี่พี่น้อง มาเบิ่งบัดนี้ ตามมามาเบิ่งพี่น้อง เริ่มแต่ผุนบ่ เริ่มแต่ผุนมาพี่น้องมันจังบ่รู้ มองงง พี่น้อง เพื่อสิได้ ตื่นแต่ดึกๆคุณพี่น้องเพื่อสิได้เงินเขาก็ดีปลูกแล้วก็ มากรีดขายแต่แถวบ้านที่ข่อยบ่ได้มีอัดแผ่นข่อยเห็นแต่แถวภาคใต้เขาเจ้าอัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่แถวระนองนะอยู่เกาะพะยามมัน แต่ว่ามีแต่คนพม่าดอกกรีด อันนี้ที่เพิ่นลอกอันนี้ก็เป็นอันแนวออยไฟได้พี่น้องออยไฟดีดีอันนี้ ที่ลอกออกในหัน เอาไปออยไฟ ยาง ขี้กาบยาง ออยไฟ นี่น้องมาเบิ่ง หยอดถือขาเจ้าของเลยซาซาเบิ่งเด้อเดี๋ยวพี่น้องก็คนคนไปเลย คนจนมันเศร้าแขนมันเลยเตี้ย
คนเพราะมันเข้ากัน
อะไรพี่น้อง
มันน้อยกับใส่น้อย
เอาอันนี้มันแข็งแล้วมันบ่
ย่างแล้ว มันน้อย บ่พอสี่ห้านาทีมันก็แข็ง มันก็แข็งเลย
อืม กรีดได้จักมือนี่ที่ว่าอันได้หลายเด้เนาะ
เจ็ดแปดมื้อขาย
บ่อันนี้ไหมที่รอบกรีดใหม่
สองมื้อได้นี่
สองมือที่ว่า
สองมีดได้นี่
สองมีดบ่ พระเจ้าห้องสองมีด แปดมีดบ่ขายแปดมีดเก้ามีด
อืม แปดมีดเก้ามีดก็เต็มแปดมีดก็เต็มโต๊ะ
อาชีพชาวสวนพี่น้อง แต่ว่าที่ข่อยบ่ได้เห็นหน้าดอกให้คนเฮ็ด คนเฮ็ดหลายปีแล้วเอาเขานะคะเจ้า ลูกเต้าแต่ละคนก็แยกทะไปเฮ็ดงานเหตุการณ์ไปแต่ละคนก็ดี มีคนเฮ็ด คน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 นะพี่น้อง
เบิ่งสวนเขาเจ้า
นี่อันนี้สวนเอ้ยจอยตัวนี้ฮัน
เขาเจ้ายางหลายเด้
อีโพถ้าเราปลูกลงข้างใต้ยังสิหลายเนาะ แต่ว่าของพ่อหันปลูกปาล์มพร้อมพี่น้องข้างใต้นั่น ปาล์มยาวไปพูน ปลูกหมากปาล์มของเรา พี่น้อง ยางพารา พ่อกรีดกับลูกสาวสองคน กรีดยาง
สองมีดได้เคิงกระปุก
อันได้ยินอันอลิดว่าบอกว่าเฮ็ดคือที่เราบอกเด้อย่ามง่ายขึ้นแล้วก็บีบปุ่มหมองก้นมันหั่นนะ หรือแบบว่าสูบ่ได้ขวัดออกเลยบ่สูให้มันไหลข้างๆกันเลยบ่
บ่ได้ขวัดเด้
บ่ได้ขวัดติ
โล
อ๋อเอาแบบให้แน่นลงจังซี่เลย
มันซ่าเด้
อ๋อ ถ้าว่าสิขวัด
แต่ลอกยางน้ำต้นมันนี่ก็ซ่าบ่แห้งแล้วเพื่อสิกรีดได้
อ๋อต้องลอกออก
ยางมันแห้งน้ำมันหลีน้ำเนี่ย
ก่อนกรีดพี่น้องตอนตอนเช้ามาลูกสาวว่าต้องไอ้แต่ดึกๆต้องลอกออกมันบ่อันขาวๆเนี่ย ลอกอันขาวๆออกแล้วก็จังขีดพี่น้อง เออถือว่าไหลอันนั้นอยู่ในนี้พ่อป้ายยาบ่เนี่ย
เออ ทุกรอบที่ขายแล้วสิป้ายยา
บ่
ขายแล้วแล้วก็ป้ายยาแต่ละรอบ
เออ พี่น้อง ปล่อยหลานน้อยนั่งเล่นอยู่พวก จังสิแหละพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นก็ดี แก๊กน้ำสวนน้ำเอียง นางก็กิดไล่มาเลยมันจำบ่หลงไล่ขึ้นไปเทิงๆเลยค่ะ นางกระโบะนางกระโปะก็ได้หลายแล้วแต่พี่น้อง มักปามหนทางไตหน ปามก็เอาไปขายคือกันพี่น้อง
ข้างใต้คือเป็นหมากดีปาม
บ่
พูดปลาข้างใต้
หลายเติบป่ะ
หลายอยู่เด้
เอาเก็บ แพนกล้องเร็วก็ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ เนี่ย
ชั่วโมงพุ่นแหละแล้ว
วางชั่วโมงนี่บ่ วางชั่วโมงหนึ่งแหละพี่น้องหยอดแล้วน้ำกรด
ถ้ามันบ่หลายถ้าว่าน้ำน้ำมันบ่ไหลหลายข้าวเดียว
อืม
มันได้คนมันเลยซ่า
คือไอ้อ้นไอ้เขาไอ้อ้นอันลูกลูกเข้าเจ้าบัดทรงผู้ชายดื้อแน่หยอดหยอดแม่เป็นผู้กวนเตี้ย หยอดแลนหยอด <laughs> โชคกุนเลยหน่อย พุ่นลานน้อยพุ่นอยู่พุ่นให้นั่งนั่งถ่ายอยู่ สมัยตะกี้พี่น้องเป็นป่าได้เหรอนี่ เหรอนี่ป่าตะกี้เป็นไฮนา ไฮนาทางนี้ฮัน สมัยข้าวอัน ที่ข่อยยังน้อย เป็นไฮเนาะไฮนาเลยเหรอนี่ โซนเนี่ยหันจะเป็นป่าเบิดหาเห็ด เป็นโศกทั้งนั้น โศกแล้วขึ้นไปทางตะกี้สมัยตะกี้ยังน้อยไปตะยันใจย่านพี่น้องย่าน โศกบกเก่าได้ขึ้นไปนั่นเป็นนาโศกนาเทิงๆกับมีนาโศกบกเทิงๆอันนี้นาน้อยที่ข่อย โค้งหุ่นเลาะห่วยไปพูน ทิศทางอีกหมู่บ้านหนึ่งหุ่นขึ้นไปทางพูน เจ้าน้อยหนาแรงเขามากเลยพี่น้องใบไม้หล่นเลย ทางล่างอยู่ ข่อยก็บ่เคยกรีดจักเทื่อดอกพี่น้องยางก็ดีมีแต่พ่อกับลูกสาวกรีด <laughs> พอตัดจ้างเขาตัดเดียวนี่มักปาล์ม หญ้าปาล์มเพิ่น โอ้น ยาวไปพุ่น ของเรา ข้าตะกี้พูนฮอดเพิ่นได้นาพ่อข่อยแล้วขาย โอ้ บ่มีเงินแต่ตะกี้ เป็นเท่าใดไร่เพิ่นแล้วขายเขาเจ้ายังสิได้อยู่ มักปาล์ม มาพี่น้องพาเบิ่งปาล์ม อันนี้ต้องใส่ดอกขึ้น มักปาล์ม เดี๋ยวพี่น้องมักปาล์มก็ดี เดี๋ยวมักปาล์มเดี๋ยวพี่น้องเนี่ย น้ำว่าสัน ทางใต้คุณลูกสาวว่ามันจังหลายเนาะ หมากคือเป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้องเนาะจะว่า <laughs> เพิ่นนะ หมากเพิ่น พาพี่น้องมาเลาะชมสวน เนาะ อันนี้เพิ่นพ่วมสิแตกอันเด้เม็ดเพิ่นก็ดี พี่น้องพ่วมสิแตกก็ โอ้ยแดดฮ้อนพี่น้อง จักจักโมงระบุเนี่ย ไปด้านหมดก็เป็นห้วย ที่พากันมาปลูกต้นไม้ เลาะหันตานะ ต้นนี้ก็มีหมากปาล์มก็ดี ตะกี้ก็เป็นห้องเลยพี่น้องค่ะยังน้อยทุกคนยังพากันมาเล่นน้ำไหลอยู่เป็นห้องน้ำไหลแถวนะ ใส่ตรงพร้อมพ่อใส่ตรง เป็นไฮนาเฮียตะกี้หัน ดำนานะคะตะกี้แต่ว่าอยากเป็นดินทรายพี่น้องเลาะนี่ดินทราย เขาบ่อยากงามปานใด ดำยากๆจนเจ็บมันหัวปมมือให้ค่ะตะกี้ <laughs> นี่ปลาเห็ดปวกที่พากันมาเก็บช่วงนั้นเลยนี่พี่น้อง เห็ดปวกอยู่สวนยางมันหล่นลงมันหนาวมันหยัง ย่างขึ้นไปหาหลานกันพี่น้อง เขาเจ้าสีเข่าบ่ปั่นเข่าบ่ดังอื้นอื้นอื้นอยู่พุ่น ไปพี่น้องสั่งล่างอยู่พี่น้อง งามงามพี่น้อง โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ว่าอย่างผิดพลาดไปขอโทษขออภัยค่ะ ท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนค่ะ บ๊ายบาย